เดี๋ยวก่อนไหน
โอเค ตอนนี้มันอัดละมันอัดหนูก็ขยับนี่มาอย่างงี้กะ โอเคอ่ะ
เอาเข้าไปก่อน
แล้วถ้าจะกดหยุดใช่ไหม ก็ออกไปแล้วไปกดหยุดเองนะ โอเค ตอน อัดอยู่ปะ อยากรู้
ต้องรอแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว อาชีพ
ใส่ชุดสีนะ เสร็จแล้วใช่ไหม พัก แล้วก็ไปกดปิด ตรงนี้จบ